สวัสดีครับ ผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ อันนี้มาใส่ตู้คันหนึ่ง เดี๋ยวคันนี้จะมาใส่ตู้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเช็ครถอีกนิดหน่อยครับ วิ่งมาจากจันทบุรีนะฮะ ฆ่าเชื้อ โอเคนะครับ อันนี้ถอด หูบนออกเรียบร้อยนะฮะ เตรียมตัวจะยกตู้ใส่นะครับ
Run.
ดันเข้าไปแล้วชิดแล้วใส่ได้เลยนะ โอเค ตู้ก็จะประมาณนี้ฮะ หลังจากใส่ตู้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีเคสปั๊มคลัตช์ล่างนะฮะ ดูปั๊มคลัตช์ ระบบคลัตช์แล้วก็เบรกนะฮะ เบรกมือสายเบรกมือน่าจะขาด แต่ก็ถอดดูอีกที แล้วก็คลัตช์ดันไม่สุด อ่า เดี๋ยวจะถอดดูอีกทีฮะ หลังจากใส่ตู้เสร็จนะ เคสต่อเนื่องนะฮะ คลัตช์น่าจะมีปัญหา เดี๋ยวยกเกียร์ออกมาดูอะ อ่า เดี๋ยวมาดูตอนยกลงมาดูดูอีกทีนะ สรุปชุดคลัตช์ยกชุดนะฮะคันนี้ อันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าจากจันทบุรีนะฮะ ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตีห้านะฮะ มาถึงวันเดียวจบนะครับ นัดไว้วันอาทิตย์นะฮะ อ่า นี้เราก็ได้ทำการ ติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยพร้อมยกชุดคลัตช์นะฮะ ยังไงก็ ขอขอบคุณ ลูกค้าที่มาใช้บริการด้วยนะครับ เรื่องรถทาทา มาได้เลยนะครับ จบที่ช่างต้นทาทาชลบุรี จบแน่นอนนะ